สวัสดียามเย็นครับ ยามบ่ายๆเย็นๆครับ4 โมงเย็นครับผม ก็พามาใส่ ข่ายครับผม ใส่ข่ายหรือภาคอีสานนะทางภาคอีสานเขาจะเรียกมองนะครับ นี่ครับผม ใส่ข่ายใส่มองอุปกรณ์ก็มีห่วงยางครับ แล้วก็นี่ข่ายเรานะครับ ข่ายเราใช้5 เซนนะครับ 5.5 ครับผม ก็ต้องลองดูครับผม ก็หมายน้ำแดงครับผม น้ำเริ่มแดงแล้วน้ำเยอะครับผม ต้องลองดูครับ สวัสดียามเช้ากันอีกครั้งครับผม ก็พยายาม ข่ายนะครับผม หรือว่าทางภาคอีสานเขาเรียกมองนะครับ ก็ลงยาวแต่นี้ไปเลยครับ นู่นนะครับ ยันต้นไม้ครับ ต้นไม้ใหญ่ตรงต้นยูคาลิปครับ เดี๋ยวไปเริ่ม เก็บจากตรงนู้นเลยดีกว่า ไปครับผม นี่ครับท่านผู้ชม แต้มแรกครับ เป็นไงครับ โอ้ติดดีเนี่ยท่านผู้ชม ว้าวเป็นไง โอ้โห นั่นครับ1 ตัว 2 ตัว 3 4โอ้โห 5 6 ตัวครับนู่น นู่นนี่ครับ โอ้โห ติดดีเกินขนาดครับ นี่ห่วมอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เก็บยาวยันรถผมจอดอยู่นู่น ตรงต้นไม้นะครับ โอ้โห เดี๋ยว เริ่มกันเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชม ผมเพิ่งจะเก็บมาตรงนี้หน่อยเดียวนะ ไม่ได้เก็บแล้วขึ้นมา ติดทิ้งโอ้โหเป็นพวงเลยท่านผู้ชมเอ้ย นี่ครับ2 ตัวครับผม นี่ตัวครับ นี่ตัวโอ้โหติดเป็นกระจุกเลยครับผม ตายติดอย่างนี้ตายแน่ เดี๋ยว ยกดูข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม มันจะยกยากนะครับ <laughs> น้ำมันลึกพอสมควร ติดดีครับติดเป็นมูๆเป็นกระจุกกระจุกเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวยกดูที่มีข้างหน้าอีกไหม อ๋อสงสัยไม่มีแล้วเดี๋ยวไปเก็บหัวนู้นเลยท่านผู้ชม อ๋อท่านผู้ชมครับติดดีจริงๆครับนี่ครับ ติดทิ้งเป็นพวงนี้เลยนะครับนี่ โอ้โหติดอะไรขนาดนี้ครับนี่ ดูเอาครับ3-4 ตัวติดเลยท่านผู้ชม แล้วตัวสวยๆนั่นเลยนะ นี่หัวสุดท้ายพอดีครับ อันนี้หัวสุดท้ายพอดีนะท่านผู้ชมดูเอา นี่ผมเก็บมาแค่ตรงนี้เองนะตรงต้นไม้เนี่ยต้นกระจงเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปทางนู้นอีกยาวเลยนู้นรถผมจอดอยู่ตรงต้นไม้นู้นนะท่านผู้ชม นู้นนะครับ นู่นนะรถจอดอยู่ตรงต้นไม้นะครับท่านผู้ชมตรงนั้นแหละ นี่ก็ได้มาเยอะอยู่นะแค่หน่อยเดียวเองท่านผู้ชมดูสิ เอาครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเรื่อยๆโอ้ท่านผู้ชมครับติดดีอยู่ครับผม นี่ปลากดเหลืองก็มีครับ กดเหลืองก็มาแล้วครับโอ้โห แจ๋วแจ๋วนี่ท่านผู้ชมไหม กดเหลืองครับโอ้โหสวยงาม นู่นอีกตัวครับนู่นปลาสร้อยครับผม แถวบ้านผมเขาเรียกปลาสร้อยนะครับ ทางภาคอีสานเรียกอะไรปลาไทยนะครับ <laughs> เรียกไม่เหมือนกันนะครับแถวอยุธยาเรียกปลาซ่า ข้างหน้าหมีเนี่ยข้างหน้าหมีอยู่ครับตึ๊ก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 ท่านผู้ชม อยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ เก็บก่อนดูก่อน อุ้ยชุบชุบชุบอยู่ตรงไหนเอ่ย นั่นว้าวนั่นไง เรียบร้อยครับปลาอะไรเอ่ยนี่ครับ ปลา <laughs> เขาเรียกปลาอะไรเอ่ย คล้ายๆปลากดนะเรียกปลาอุบอ่ะ <laughs> ไม่แน่ใจครับท่านผู้ชม นี่อีกหนึ่งครับ ว่าตัวนี้ติดเน่าเลยนะ <laughs> โอ้ ลงทิ้งไว้เมื่อคืนครับไม่น่าเชื่อครับว่าจะติดดีนะครับ นี่ได้เยอะมากเลยครับท่านผู้ชม นี่เก็บยังไม่ถึง2 หัวเลยนะเนี่ย โอ้โห เป็นช่วงน้ำแดงครับท่านผู้ชมปลาติดดี โอ้มาข้างในไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ก็ยังติดอยู่นะครับ นี่เมื่อกี้มาจากตรงนู้นนะนู่นตรงกระจง นี่ครับผม ปลาอะไรเอ่ยปลากดอีกเหมือนเดิมครับนี่ท่านผู้ชม ปลาพวกนี้จะติดเป็นพวงนะครับนี่เห็นไหม นู่นเห็นไหมติดนะ3 ตัวติดครับผมถ้าไม่ติดก็ไม่ติดนะครับติดเป็นพวงๆไงไม่รู้ บอกไม่ถูกครับ ติดเป็นหมู่ๆเป็นกระจุกกระจุกปลา เงียบครับ เงียบกิ๊บเลยข้างหน้ารู้สึกจะเงียบๆครับท่านผู้ชม เงียบไหมเงียบ เงียบครับผม อ๋อมีตัวนู่นนู่นนะ ไม่เงียบครับยังได้ยังได้เห็นไหมครับท่านผู้ชมเวลาติดเขาจะติดอย่างเงี้ยครับกระจุกกระจุกเงี้ย2 ตัว 3 ตัวครับติดดีครับ โอ้วันนี้ใส่10 โลแน่ครับท่านผู้ชม นู่นครับรถจอดอยู่ตรงต้นไม้นั่นครับโอ้อีกไกลเลย ท่านผู้ชมครับแหมผมนึกว่า ไอ้นั่นนะครับนี่นึกว่าอะไรครับดึงขึ้นมาเป็นก้อนเลยครับดูครับท่านผู้ชม นี่ครับ4 ตัวครับนี่ โอ้โหแล้วตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับผม ดูเอาครับ ติดเป็นก้อนๆแล้วครับนี่จะสุดแล้วครับรถจอดอยู่นี่ ก็ได้เยอะนะครับวันนี้ โอ้โหปลา อะไรไม่รู้ครับตัวใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม โอ้ยตัว แต่ได้เยอะครับวันนี้ถ่ายให้ชมไม่ถนัดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มหาศาลครับวันนี้คุ้มครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะรีบเก็บให้เสร็จนะครับตรงนี้เดี๋ยวหน่อยเดียว ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ชมอีกช็อตนึงครับ นี่เพิ่งจะมาจากตรงนี้เองนะเนี่ยตรงหลักเนี่ย นี่ครับรถก็จอดอยู่นี่ นี่ครับดูให้ดีนะครับ1 แต้ม 2 แต้ม นี่ครับเป็นพวงครับท่านผู้ชม ดูติดขนาดไหนครับเนี่ยโอ้โหดูเอา นี่โอ้โหติด ดูสิครับติด มันอีกตัวเป็นไงครับท่านผู้ชมโอ้โห ติดเป็นพวงครับปลา นั่นนะครับนั่นเป็นไงโอ้ติดดีจริงครับท่านผู้ชม โอ้โหนู่นนู่นนู่น โอ้โห ท่านผู้ชมดูเอาครับนี่ นี่ครับโอ้โห เอาครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนครับไม่ไหวแล้วครับเยอะจัดครับ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานให้ชมเลยทีเดียว น่าจะเยอะเยอะมากครับพื้นนี้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เก็บเสร็จแล้วนะครับผมนี่ครับ ปลาเดี๋ยวยกให้ดู นี่ครับผม ว้าวโอ้ยกไม่ขึ้น ยกไม่ขึ้นเลยครับท่านผู้ชม ติดดีครับผม น่ากลัวจะร่วมๆ10 โลนะครับปลาเยอะมากครับนี่ครับ โอ้มหาศาลครับ มีทั้งปลากดปลาตะเพียนเยอะแยะหมดเลยสารพัดปลาครับผมเอาครับผมเดี๋ยว ผมต้องกลับแล้วนี่ก็สายแล้วครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปผมก็เป็นคลิปทำมาหากินแบบนี้ครับ ล่าหนูหาปลาครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับผม